สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศของตลาดพันทามาร์เก็ตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับเป็นตลาดเปิดใหม่ของเมืองศรีสะเกษครับทางนี้ก็ไปมราชภัฏศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับว่าพันทามาร์เก็ตเมืองศรีสะเกษนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเดินดู ตรงนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้ามือสองนะครับโซนนี้ โซนอาหารจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเดินโซนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศ ของตลาดพันทามาร์เก็ตกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับวันนี้ มีกับข้าวขายเยอะทีเดียวนะครับขายเยอะนะครับกับข้าว มี อาหารการกินเนี่ยถือว่าเยอะทีเดียวนะครับนี่คือบรรยากาศของ พันทามาร์เก็ตนะครับ โอ้กับข้าวเยอะเลยนะครับที่นี่ พันทามาร์เก็ตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ไม่อยากกระตองด้วยไม่อยากกระตองด้วย
อ๋อมื้อนี้มีลาบปลาตองบ่ครับอ้าวเดี๋ยวสิไปชมเด้อ เพิ่นบอกว่ามีลาบปลาตองนะครับพี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับย่างชม อู้เยอะทีเดียวนะครับกับข้าว กับปลานี่เยอะทีเดียว ตลาดพันทามาร์เก็ตนะครับพี่น้องครับเป็นตลาดเปิดใหม่ครับ ตลาดเปิดใหม่อยู่ในเมืองศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ นี่ทั้งนี้ล็อกนี่ก็มีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมา เดินชมทางด้านนี้นะครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดพันทามาร์เก็ต อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นตลาดที่เปิดใหม่นะครับพี่น้องครับตลาดเปิดใหม่ พันทามาร์เก็ตนะครับ อ้าวนี่แม่ค้าเพิ่นแม่ค้าบอกว่ามีลาบปลาตองแล้วว่าใส่ลาบปลาตองเป็นแนวใด
นี่ค่ะนี่ค่ะลาบปลาตองแซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บอีหลีบ่
จ้าจ้าอันนี้มกปลาปึง
ลาบสุก ลาบสุกบ่ครับเนี่ย
ลาบซุปค่ะ
โอ้อะ
ตำไปก็เออว่าลาบเหนียวแล้วก็ค่อยมาข้น
ข้นครัวบ่
ข้นขว
สุกเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
เรียบร้อยค่ะพร้อมพักเรียบร้อย
เอา ลาบปลาตองจักบาท
30อันนี้แกงส้ม
แล้วมก
ปลานิ่นไข่
แล้วนี่มกปลายังก็
มกปลาปึงก็30
ปลาบึกกับปลาปึงนี่อันเดียวกันบ่คือเขียนว่าปลาบึก
โอ้ บ่ ปลาบึกปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกบ่
ปลาบึก
มกปลาบึกนี่30บ่
ค่ะมกน้ำมันละ20 บาท
เอาหมกปลาบึกนี่แหละเด้อหมกหนึ่งเด้อแล้วก็เอาลาบปลาตองนี่เด้อสนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นจักบาทครับ
60 บาทจ้าขอบคุณค่ะหลายค่ะ
นี่แหละครับแม่ค้ามันขายอยู่นี่ละ